ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา
สวัสดีครับผมเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับเช้านี้ลุงปั่นก็พา เข้ามาในสวนผักอีกเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไป แต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าไปทำงานนะครับเดี๋ยวแวะเข้าสวนก่อน ลุงจะมาทำงานในสวนเล็กๆน้อยๆช่วงเช้าอาศัยเวลาว่างๆช่วงเช้าๆตอนดื่มกาแฟนะครับทุกคนดื่มกาแฟกันตอนเช้าแล้วก็เข้าในสวนนะครับ ก็จะมาทำงานในสวนเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าว่าทำเอาวันละเล็กละน้อย <coughs> สำหรับวันนี้ลุงจะมารื้อข้างแตงทิ้งนะครับในข้างตัวข้างแตงนี้รื้อออกนะครับหรือแบบเก็บไม้เอาไว้ใช้นะครับก็จะทยอยรื้อไปเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ได้เสร็จในวันเดียวนะครับ ก็จะอาศัย ว่าเวลาเอาช่วงเช้าบ้างช่วงเย็นบ้างนะครับ ก่อนทำงานหลังเลิกงานอะไรประมาณนี้นะครับและเข้าสวนเกษตรพื้นที่น้อยของลุงนี่แหละครับ เพื่อที่จะรื้อออกแล้วก็จะเตรียมพื้นที่ปลูกแตงใหม่นะครับปลูกแตงปลูกถั่วใหม่ เพราะว่าของที่เก่าที่ปลูกไว้นี้หมดชุดแล้วครับ แห้งเหี่ยวไปตามกาลเวลานะครับ แล้วเราก็จะปลูกเตรียมพื้นที่เตรียมดินเตรียมอะไรเตรียมพื้นที่ใหม่นะครับเพื่อที่จะปลูกผัก ในช่วงฤดูหนาวของเราปีนี้นะครับเพื่อนๆ ผมต้องขอบคุณทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับและท่านผู้ชมทุกๆท่านที่แวะเวียนมารับชมเป็นกำลังใจ ให้ลุงปั่นด้วยดีเสมอมาในทุกๆคลิปเลยนะครับคลิปลุงปั่นก็จะดูเพลินๆสบายๆไม่ต้องซีเรียสเครียดเลยนะครับ ดูให้มีความสุขกันทุกคนก็พอแล้วครับ เพื่อนๆครับ คลิปลุงก็จะอยู่ในสวนนี่แหละครับทำนู่นทำนี่เล็กๆน้อยๆในสวนนะครับปลูกผักไว้กินเองซะส่วนใหญ่นะครับ เราชอบกินผักอะไรเราก็ปลูกผักชนิดนั้นเพื่อไว้รับประทานนะครับ สดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนครับเพราะว่า เราปลูกผักปลูกผักปลอดสารพิษนะครับ <coughs> ไม่ได้ใช้ปุ๋ย เคมีไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับในการกำจัดวัชพืชและศัตรูพืชนะครับ เรากำจัดด้วยธรรมชาตินะครับเก็บทิ้งเก็บออก ธรรมดาของเรานะครับ เพราะฉะนั้นพืชผักสวนครัวที่เราปลูกผลผลิตที่ได้มา ก็เลยปลอดภัยต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างแน่นอนนะครับ เนื่องจากทุกวันนี้ก็โรคภัยไข้เจ็บมันก็มีเยอะนะครับ สารพิษปนเปื้อน มาในพืชผักสวนครัวก็เยอะนะครับถ้าเราไปซื้อ หาในตลาดนะครับ จะมาบริโภคได้ก็ต้องไปทำความสะอาดล้างต้องหา อุปกรณ์และหาวัตถุมาล้างทำความสะอาดเพื่อที่จะกำจัด สารปนเปื้อนมาในพืชผัก สวนครัวที่เราก่อนเราจะมาบริโภคมาประกอบอาหารนะครับ แต่ถ้าเรา สามารถนะครับ มีพื้นที่สามารถ ปลูกเองได้นะครับ มันก็จะดีนะครับ ไหนจะลดค่าใช้จ่ายจาก การซื้อหา ได้กินผลผลิตพืชผักสวนครัวที่ปลอดภัยนะครับ ก็ดีประโยชน์หลายอย่างแล้วก็มีความสุขแล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้มันเกิดประโยชน์ แล้วก็มีความสุขอยู่กับมันนะครับ เห็นเขาเจริญเติบโต แล้วก็มีความสุขด้วยนะครับ ได้กินผักที่สดสะอาดปลอดภัย ไร้สารเคมีตกค้างด้วย แล้วก็ได้สุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะครับ ทุกคน นะครับสำหรับท่านใดที่มีพื้นที่มีโอกาสมีเวลานะมีความสนใจมีใจชอบอะไรเงี้ยก็ลองหาพื้นที่ดูนะครับ พื้นที่เล็กๆอย่างข้างลุงก็เล็กๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านเราก็สามารถ ตั้งกระถางหรือตั้งภาชนะอะไรก็ได้นะครับ ที่มันสามารถ เอาใส่ดินเพื่อที่จะปลูกผักได้ ก็เริ่มจากเล็กๆน้อยๆลุงก็เริ่มจากเล็กๆน้อยๆมานี่แหละครับ อาศัยเวลาว่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับทำ ไม่ได้ทำตลอดทั้งวันนะครับ เป็นงานอดิเรกซะส่วนใหญ่นะครับ ทุกคนนะครับ จากนี้ลุงก็จะมารื้อนะครับ เอาข้างออกก่อนเอาไม้ออกก่อนนะครับ จะไปเก็บรวบรวมตั้งเอาไว้ เพื่อที่เอานำกลับมาใช้ใหม่นะครับ ส่วน <coughs> กระสอบปุ๋ยที่ใส่ดินน่าจะใช้ต่อไม่ได้แล้ว เนื่องจาก มันน่าจะ เปื่อยไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันนานแล้วนะครับ ลุงก็จะใช้กระถางแทนเพราะมีกระถางอยู่นะครับ ตั้งๆรอบนี้ลุงก็จะรื้อออกก่อนแล้วก็จะมาดูว่าเราจะตั้งเรียงวางยังไงนะครับ ไปครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ ไม่เสร็จวันนี้ก็เสร็จพรุ่งนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็เสร็จมะรืน <laughs> ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า <coughs> เรา ค่อยๆทำไปเรื่อยๆไม่ได้รีบร้อนนะครับ ทุกคนไปทำกันเลยครับ ขั้นแรกก็เราก็ดึงอันนี้ออกก่อนเลยนะครับ <laughs> ลุงก็จะดึงพวก เครือ ต่างๆทิ้งก่อนนะ ที่จะเอาหรือไม้ลง ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับวันละเล็กละน้อยนะครับไม่ได้รีบร้อนอะไรมากมายนะ ไม่ได้รีบร้อนครับ เพราะว่า เรา เป็นผักของเราเองนะครับ เราปลูกในบ้านของเรานะครับ มีเวลา เราก็ก่อนที่เราจะ ทำงาน หลังจากเลิกงานกลับมา ครับถ้ามีเวลาเหลือ เราก็มาทำนะครับ ผมก็จะใช้เวลาประมาณนี้แหละครับทุกคนในการอยู่ใช้ชีวิตอยู่กับแปลงผักนะครับ ก่อนเข้าสวนก็ต้องแต่งกายรัดกุมนิดหน่อยนะครับ เพราะยุงเยอะนะครับทุกคนช่วงนี้หน้าฝนนะยุงเยอะ ยุงเยอะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว ถ้ามีผ้าปิดหน้าปิดตาด้วยก็ดีเนาะยุงเยอะ ลูกแตงก็ยังมีเหลือหลงเหลืออยู่นะ นึกว่าเก็บไปหมดละ ก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะ ดึงเอาเครือทิ้งก่อนมันดึงไม่เยอะหรอกไม่ยากไม่เยอะหรอกครับเพราะว่า มันตายไปซะเยอะแล้วนะครับทุกคน ที่ตายไปก็เยอะแล้วนะครับหลงเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆนะ หลงเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆ โอ้โหมีแตงลูกหนึ่ง จะไว้ไปกินกับน้ำพริกตอนเช้า เอา ผักกินเองนะครับทุกคน ฝนก็เหมือนทำท่าจะตกนะครับ บรรยากาศก็เย็นสบายนะครับ ลมพัดวอยๆเลยล่ะครับ ก็เตรียมพื้นที่นะครับทุกคนตรงที่รื้อเนี่ยก็จะได้ทำพื้นที่เตรียมดิน เตรียมกระถางเพื่อที่จะ เอาไว้ปลูกในช่วง ฤดูหนาวนี้นะครับ ผักไว้กินเองมันก็ได้ผลดีนะครับ เหมือนอย่างที่ลุงได้ทำวิดีโอให้หลายๆคลิปในการเก็บผักให้ทุกคนได้รับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วหรือว่าเป็นแตงนะ หรือว่าเป็นมะเขือนะครับทุกคน ถือว่าได้ผลเลยละครับ ถือว่าได้ผลดีเลยแหละครับ ได้ไปตำได้ไปผัดได้ไปจิ้มน้ำพริกเลยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นถั่วหรือแตงกวานะ ให้ผลตอบแทนได้เลยนะครับ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเราได้อย่างดีเลยครับ ส่วนไม้ลุงก็จะไปเก็บรวบรวมไว้ที่ต้นต้นมะม่วงนี่นะครับ เพื่อเป็นที่เอ่อนี่นะครับ ผมจะมาเก็บรวบรวมไว้ต้นต้นมะม่วงนี่แหละครับ อืมแทงทิ้งกำแพงไปเลยดีกว่า นี่ทิ้งกำแพงไว้เลยครับ เสร็จแล้วเราทำเวลาเราจะมา ทำข้างถั่วใหม่ข้างแตงใหม่แล้วก็ จะได้ไม่ต้องหาไม้มันยุ่งยากนะ เราก็จะมี อุปกรณ์และวัสดุพร้อมเลยนะครับทุกคน พร้อมที่จะใช้งานเลยนะครับ ยุงเยอะนะคัน ยุงเยอะมากเลยช่วงเช้าๆก็ช่วงเย็นนี่นะ นี่ออกเลยครับนี่โอ้ ก็มันใช้เวลาก็เล็กๆน้อยๆนะครับ หลังจากที่เราเอ่อก่อนเราจะไปทำงานนะครับ หรือว่าหลังจากที่เราเลิกงานกลับมาบ้านแล้วนะครับ ถ้ามีเวลาเหลือยังไม่มืดเกินไปนะครับ ก็เข้าสวนนะครับ บางครั้งลุงก็เปิดไฟนะครับเปิดไฟตรงนี้ลุงมีไฟ แสงสว่างอยู่นะครับ เปิดไฟทำตอนกลางคืนก็มีบางครั้งนะครับ เย็นสบายนะครับถ้าวันไหนยุงไม่เยอะนะครับถ้าถ้ายุงเยอะๆลุงก็ ไม่ ไม่เข้ามาเท่าไหร่นะครับ พวกหอยทากนี่ถ้าเห็นเก็บทิ้งเลยนะครับนี่ พวกหอยทากพวกนี้นะครับ มันเป็นศัตรูพืชของเรามากินใบผักเราอย่างดีเลยใบผักปังใบอะไรพวกนี้นะครับ หรือใบแตงใบถั่วเรา โยนเข้าป่าไปเลยดีกว่านะครับ ลุงไม่ได้ฆ่ามันนะครับ โยนเข้าป่าข้ามกำแพงไปเลยนะครับเพราะฝั่งหลังกำแพงฝั่งนู้นมันเป็นป่ารกนะครับ เขาไม่ได้ทำอะไร เขาปล่อยเป็นป่ารกทิ้งไว้เลยตอนแรกเขามา ขุดคลองเอาไว้สองเส้นเหมือน กับว่าเขาจะมาทำสวนเกษตรผสมผสานอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าผ่านไปสักพักหนึ่งเห็นเขาเอามันห้านาทีมาปลูกนะครับ แล้วพอเข้าหน้าฝนแล้วไม่ได้มาทำอะไรรกไปหมดแล้วครับเนาะ มีแต่ต้นหญ้าเต็มไปหมดเลย ก็เลยเป็นแหล่งที่อยู่ของพวก พาหะ ศัตรูพืชของเราเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นที่ของคนอื่นนะครับ เราจะเข้าไป รบกวนเขาไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้น รกก็ปล่อยรกไปแล้วก็ลุงก็อาศัยป้องกันในพื้นที่ของลุงแค่นั้นเอง แค่นั้นทำได้แค่นั้นเองครับ ส่วนที่มันรกก็ปล่อยให้รกไปนะครับ ต้นพริกนี่เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับนี่ มันงอกเองลุงก็เลย ปล่อยมันขึ้นมาเลยนะครับ มันก็ได้หน่วยเก็บไปตำน้ำพริกกะปิได้หลายรอบเหมือนกันนะครับเนี่ย ลุงก็เก็บไปตำน้ำพริกกะปิหลายครั้งอยู่เหมือนกัน มันขึ้นเองมีอยู่สองต้นนะครับ อ่ามันขึ้นเนื่องจากว่า เมื่อก่อนนี้ลุงปลูกพริกไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันสุกมันลวกนะ มันก็เลย ออก เมล็ดมันร่วงมันก็เลย ติด งอกขึ้นมาสองต้นนี่ครับ ให้หน่วยอยู่นะครับนี่เป็นลูกอยู่ ต้นก็ไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่หรอกครับ แต่ก็ให้ผลผลิตได้นะครับ เหมือนอย่างกะเพราลุงก็ปล่อยนะครับพองอกมาลุงก็ปล่อยให้เขา เจริญเติบโตไปเลยไม่เอาใส่กระถางแล้ว เพราะว่า ให้เขา งอกตามปกติของเขาไปเลย ครับ เล็กๆน้อยๆหาเวลาว่างเอานะครับถ้าใครชอบ วิถีชีวิตแบบของลุงปัดก็ลอง หาพื้นที่ทำแบบลุงปัดดูก็ได้นะครับ ทำวันละเล็กน้อยเดี๋ยวก็เสร็จครับ ไม่ยากไม่ยุ่งยากด้วย ปลูกผักในกระถาง ปลูกผักกินเองแบบง่ายๆนี่นะครับ
ลูกทุ่งพื้นบ้านอีสานสดชื่น ลุงไถนากลางทุ่งลำน้ำใส ปลายเขากลิ่นหอมในสายลม เดินตามความไฟจนเย็นตะวันตก ฝันถึงบ้านเฮาแอบยิ้มเริงใจ เสมอใจกลางภูผาเคียงป่าใหญ่ เสียงน้ำไหลขับกล่อมดังกลางเป็นซึ้ง ตามรอยเดินทางอีสานไม่ห่าง ห้วยน้องคลองบึงนี่คือหัวใจ ลุงปั่นลูกอีสานลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด เดินทางต่อดู รักและภักดี ความยากลำบากไม่เคยหวั่น ในท้องนาเราจะสามัคคี ช่วยกันทำไรทำนาสนุกสนาน ความสุขนี้มีอยู่ทุกนาที ปลูกข้าวนาปีกในฟ้าครา ท้องฟ้าแสนสดใสแผ่นดิน เราเป็นลูกหลานแห่งท้องทุ่งนาเดินตามฝันใน ทุ่งดินแดนนี้ ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด เดินทางต่อดู รักและภักดี ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด เดินทางต่อดู รักและภักดี ความยากลำบากไม่เคยหวั่น ในท้องนาเราจะสามัคคี ช่วยกันทำไรทำนาสนุกสนานความสุขนี้มีอยู่ทุกนาที
โอเคครับผมเพื่อนๆเสร็จแล้วตอนนี้ลุงก็เอ่อนำไม้ของข้างถั่วไปเก็บไว้มุมนี้เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะเอาไว้ มาใช้ในรอบหน้าถัดไปนะครับ เป็นวัสดุที่มันยังสามารถใช้ได้ก็หมุนเวียนใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ประหยัดต้นทุน นะครับทุกคนนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยว เราค่อยมาวางจัดลองดูวาง location มันใหม่ดีๆว่า จะจัดพื้นที่ยังไงนะครับ ลุงคิดว่าลุงจะเอาแตงแถวหนึ่งถั่วฝักยาวแถวหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะให้มะละ มะละอีกสัก สองกระถางนะครับเพราะว่าลุงเพาะพันธุ์มะละไว้เรียบร้อยแล้วนี่ทุกคน ลุงได้เพาะพันธุ์ ต้นมะละ ลูกโตนะครับ พอดีได้เมล็ดพันธุ์มาลุงก็เลยมากล้าใส่ถุงดำมาไว้นะครับนี่ตอนนี้งอกแล้ว ส่วนแตงกวากับถั่วไม่ได้เพาะพันธุ์อย่างนี้นะครับแตงกวากับถั่วจะลง ลงลงปลูกในนี้เลยนะครับในกระถางเลย แต่จะต้องเปลี่ยนกระถางใหม่หากระถางใหม่นะครับกระถางพวกนี้มัน ถุงถุงปุ๋ยมันขาดแล้วนะครับ มันใช้ต่อไม่ไหวแล้ว ก็จะเลือกเอาเฉพาะถุงไหนดีๆเอาไปใช้ต่อนะครับ ส่วนถุงไหนขาดก็จะเปลี่ยนเป็นกระถางนะ อาจจะได้ขยับขยับขยื่นวาง location แปลงผักใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อาจจะได้ขย่นย่นเลื่อนๆกันไปเพื่อที่จะ ให้มันได้สองแถวนะครับ ก็คือแถวแตงกวากับแถวถั่วฝักยาว ส่วนต้นมะระนี่จะไปตั้งอีกตรงมุมนู้นนะครับต่างหากนะมะระ ไม่ให้เชื่อมต่อกับเขา ถั่วฝักยาวอาจจะอยู่ ไม่กี่กระถาง ส่วนแตงกวาอาจจะยาวไปนู่น หรือว่าแตงกวาอาจจะไม่กี่กระถางถั่วฝักยาวยาวไปนู่นอะไรประมาณนี้เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับ ทุกคนนะครับ นี่แหละครับเราก็ใช้เวลาว่างๆนะครับ ก่อนไปทำงาน หลังเลิกงานกลับมาบ้านนะครับ มีเวลาแล้วก็ลงมาดูแลพืชผักสวนครัวเราแบบนี้แหละครับง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมนะครับ เดี๋ยวลุงจะไปรดผักต่อ เพื่อที่จะรดผักเสร็จแล้วถึงจะขึ้นบ้านนะครับ ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากินข้าวทำงานนะครับ ทุกคนนะครับ เดี๋ยว เก็บของก่อนเสร็จแล้วลุงก็จะไปรดน้ำผักนะครับรด รดพวกผักต่างๆนะครับ ที่เพิ่งปลูกใหม่นะ รดพืชผักสวนครัวที่ปลูกใหม่นะครับผม ก็เริ่มจากมุมนี้ไปอีกเช่นเดิมนะทุกคนนะ เริ่มจากมุมนี้ไปเช่นเดิม รดพอ ถ้าฝนตกก็ดีนะครับ แต่ฝนมันก็ตั้งเขามาแล้วนะ ฝนก็ตั้งเข้ามาแล้วล่ะครับ มะละกอตอนนี้กำลังเป็นดอกนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นลูกให้ลุงหรือเปล่าแล้วก็มาดูกันนะ เราให้น้ำต้นมะพร้าวนะครับ นี่เลย ฝนก็ มีตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับ แต่วันนี้แต่เช้ามานี่เห็นตั้งเขามาดูท้องฟ้านี่มืดครึ้มเลยนะครับเมฆปกคลุมเหมือนฝนจะตกนะครับ แต่ลุงก็รดน้ำไว้รอก่อนดีกว่านะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็ เราก็ยังดีที่ว่าได้รดน้ำนะ เพราะว่าเราปลูกพืชในกระถางนะครับในทุกคนก็ คือเขา เราก็ต้องหมั่นนะครับ ดูแลรดน้ำให้เขาดีๆ ลุงก็กลัวความชื้นในกระถางมันจะไม่มีนะครับ ถ้าฝนไม่ตกในความชื้นในกระถางก็จะไม่มีจริงๆนะ แต่ถ้าฝนตกมันก็ดีหน่อยนะครับความชื้นในกระถางก็จะโอเคอยู่นะครับ มะเขือนี่ก็รดเน้นๆเลยครับ เพราะว่ากำลังติดลูกติดดอกเยอะแยะเลยนะครับ หลังจากที่ลุงได้ รดน้ำฮอร์โมน ฮอร์โมนก็คือน้ำหมักจากน้ำซาวข้าวนะครับลุงหมักทิ้งไว้เป็น อาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละครับ จนน้ำมันใสเลยนะครับลุงหมักทิ้งไว้จนน้ำมันใส ตะกอนน้ำใสเลย ลุงก็มาผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เอามาลดให้เขาเมื่อ ไม่กี่ วันที่ผ่านมานะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนหน้านี้นะ ผักปังก็เพิ่งปลูกใหม่เข้ามาอีกนะครับ ทุกคนในผักปังลุงก็เพิ่งปลูกใหม่นะ เพิ่งปลูกใหม่ ผักหนอกนี่ก็กำลังรัดยอดแล้วนะครับ ผักหนอกลุง ติดแล้วล่ะครับ ปลูกพยายามปลูกให้หลากหลายนะครับ ลุงก็พยายามปลูกให้มันหลากหลาย ให้มันมีครบ เยอะแยะเยอะแยะอะไรเงี้ยนะครับ ผักไหนที่ว่ามัน เราต้องการที่จะบริโภคเยอะเราก็ปลูกให้มันในปริมาณที่เยอะขึ้นนะครับ ทุกคน ช่วงนี้ฝนตกกระแทกบ่อยนะ มันก็เลย ไม่ค่อย ดูไม่ค่อยเงางามเท่าไหร่นะครับผักบางชนิดก็มันก็ไม่ได้ชอบนะครับเจอฝนอัดฝนกระแทกเข้าไป มันก็จะมีอาการแย่เหมือนกันนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นก็หมั่นดูแลเขานะครับ เพราะพื้นที่ปลูกผักเราน้อยนะครับปลูกผักในกระถางดูแลง่ายๆอยู่แล้วนะครับทุกคนนะ ดูแลกันง่ายๆอยู่แล้ว ใช้เวลาไม่เยอะหรอกครับแต่ละวันนะครับในการดูแลพืชผักสวนครัวอะไรประมาณนี้นะครับ เวลาไม่เยอะก็ ถ้าเราเอาใจใส่เขาดีๆนะครับเขาก็ให้ผลผลิตเรา ที่ดีกลับคืนมาเหมือนกันนะครับทุกคน แต่ถ้าเราปล่อยขว้างเขาทิ้งนะครับมันก็อย่างว่านะครับก็ตามนั้นนะครับ สลิดลุงก็ออกดอกแล้วนะครับนี่ แล้วก็ติดแล้วแตกยอดกันเยอะแยะแล้วนะครับ ประสบความสำเร็จแล้วนะครับก็ปลูกไว้เป็นต้นกล้าด้วยนะครับไว้เป็นพันธุ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้เพาะพันธุ์ขยับขยายไปเยอะๆนะครับ สำหรับใครมีโครงการอะไรดีๆก็ลองทำดูนะครับง่ายๆเลยนะครับ มะเขือลงก็ออกดอกติดลูกเยอะแยะนะครับ ลูกเล็กๆก็เต็มนะครับเพราะฉะนั้นต้องอัดน้ำให้มันได้สมเต็มที่นะครับ อัดน้ำให้มันเต็มที่ไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ ลูกจะได้สมบูรณ์นะครับ เรารับประทานจะได้สดกรอบอร่อยนะครับ ปลอดจากสารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนครับปลูกผักกินเองแบบนี้นะครับ ดีต่อสุขภาพดีต่อร่างกายของเรานะครับ คน ผักกินเองแบบนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองทำตามลุงปั่นดูได้เลยนะครับง่ายๆครับ เราจะได้กินผักที่สดสะอาดปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับทุกคน ปลูกอย่างเล็กน้อยพยายามปลูกให้มันหลากหลายมันก็ครอบคลุมเองนะครับ เราชอบไหนมากเราชอบไหนเนี่ยเราก็เน้นตัวนั้นไปเยอะๆนะครับ แต่ตั้งโอเราก็ปลูกใส่กระถางไว้นี่ครับเล็กๆน้อยๆนะครับพอได้ไปเครื่องเคียงในการเป็น ส่วนผสมในการทำเมนูอร่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ เอเสร็จแล้วครับสำหรับเช้านี้นะครับ เช้านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ลุงก็จะลาไปด้วยบรรยากาศร่มรื่นภายใน ต้นไม้มันเยอะนะครับต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ ต้นไม้เป็นไม้ป่าไม้ผล อะไรก็เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ครับก็ลาไปด้วยบรรยากาศประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเวียนเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นด้วยดี เสมอมาในทุกๆคลิปกันเลยนะครับ สำหรับพวกท่านผู้ชมใหม่นะครับที่แวะเวียนเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสาน หลานย่าโมให้ลุงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงได้ทำคลิป ดูเพลินๆสบายๆไปเรื่อยๆนะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงที่เข้ามาคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงนะครับขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับทั้งเพื่อนที่อยู่ในประเทศไทย และก็อยู่ต่างประเทศนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับผม เกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆอย่างนี้แหละครับแล้วเราจะได้บริโภคผักที่สดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมี ตกค้างอย่างแน่นอนครับทุกคนนะครับ รับชมแล้วถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมให้ลุงนะครับเกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารไว้ในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆครับปลูกผักที่เรา ชอบกินกินผักที่เราชอบปลูกนะครับสดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนครับพื้นที่เล็กน้อยครับพื้นที่เล็กน้อยในการปลูกนะครับทุกคน ใช้เวลาในการดูแลก็น้อยนะครับทุกคนนะครับ สวัสดีโชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปลุงปั่นจะพาไปทำอะไรก็รอติดตามรับชมเลยนะครับผม